มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า 9 วัน สามเข็กให้หลัง ชายหนุ่มชุดขาวลืมตาขึ้นใหม่ ดึงเสื้อผ้าที่แห้งสนิท จากกิ่งไม้มาสวมใส่ มองดูขุนเขาซึ่งกลืนหายไปกับเมฆหมอกไกลตา หมุนตัวเดินไปยังตอนล่างของลำธาร เมื่อเปรียบกับตอนที่เดินขึ้นจากบึงน้ำฝีเท้าของเขาเปลี่ยนเป็นมั่นคงกว่าเดิม คล้ายเพิ่งเรียนรู้การเดิน หรือว่าคุ้นชินกับการใช้สอยร่างกายนี้ ริมฝั่งมีหมอก ดีที่ไม่มีโขดหินระเกะระกะ จึงเดินได้โดยไม่ยากเย็นนัก ไม่นานก็เลียบทันธารออกจากภูเขามาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านที่ปรับผิวดินในนา คนชราที่เข็นรถบรรทุกหญ้าแห้ง สตรีที่กลับจากการส่งข่าวไปยังไหล่เขา เด็กเล็กที่วิ่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้หน้าหมู่บ้าน ต่างพากันหยุดความเคลื่อนไหวนิ่งกับที่ ชายหนุ่มชุดขาวเดินเข้าหมู่บ้าน ชาวนาปล่อยจอบในมือร่วงหล่นลงแทบทุบหลังเท้าของตัวเอง ชายชราปล่อยให้กล้องยาสูบร่วงลงจากปากลวกจนลาที่ลากรถส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด สตรีโอบกระปุกข้าวในมือ แต่อ้าปากค้างกว้างกว่ากระปุกข้าวเสียอีก เด็กทั้งหลายแตกฮือออกไปส่งเสียงร้องพลางวิ่งไปรอบหมู่บ้าน มีเด็กหญิงนางหนึ่งร้องไห้โฮออกมา ชายหนุ่มชุดขาวชะงักเท้าลง ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องราวใด แว่วเสียงฝีเท้าดังสับสน ผู้คนในหมู่บ้านต่างมาชุมนุมที่หน้าหมู่บ้าน สีหน้าแฝงแววยำเกรงและตึงเครียด ภายใต้การนำของชายชราผู้หนึ่ง ชาวบ้านคุกเข่าลงกับพื้นอย่างเงอะงะ ส่งเสียงที่ไม่พร้อมเพรียงกันว่า คำนับท่านเซียนวิเศษ ชายหนุ่มชุดขาวมีสีหน้าปกติ เมื่อหลายปีก่อนเขาเดินทางมาโลกมนุษย์ ก็พบเห็นเหตุการณ์เช่นนี้อยู่บ่อยครั้ง ต่อจากนั้นเขาพบเห็นความผิดปกติ ชาวบ้านไฉนรู้จักศักฐานะของตนเอง คำถามนี้ไม่มีคำตอบ เนื่องเพราะเขาไม่ได้ถาม ชาวบ้านทั้งหลายย่อมไม่บอก ชาวบ้านทั้งหลายมองดูเขาด้วยน้ำใจไมตรี สีหน้าแฝงแววขลาดเขลาอยู่บ้างคล้ายพบเห็นป้ายขวางของสถานที่ราชการในเมืองก็ไม่ปาน ถึงแม้ถูกสายตาหลายสิบคู่เฝ้ามองดู ชายหนุ่มก็หาลนลานไม่ ทักทายว่า พวกท่านสบายดี เซียนวิเศษสบายดี ยังคงเป็นชายชรานั้นกล่าวนำ ชาวบ้านทั้งหลายขานรับคล้ายเป็นพิธีรีตรองอันใด ชาวบ้านทั้งหลายคำนับอีกครา เด็กเล็กไม่ทำตามก็ถูกบิดามารดาตีก้นสองครา แต่เด็กเล็กก็ไม่ร้องไห้เพียงเบิ่งตากลมโตจ้องมองหน้าของชายหนุ่ม ราวกับมองลูกกวาดที่หายากเม็ดหนึ่ง ลมพัดต้นไม้ไหวเอ็นบังเกิดเสียงกราวใหญ่ ไม่มีชาวบ้านคนใดกล้ากล่าววาจาหากยืนน้อมคำนับอย่างนอบน้อม ไม่ทราบเวลาผ่านไปนานเท่าใดชาวหนึ่งชุดขาวพลันกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะพักอยู่ที่นี่1 ปี ชายชรานั้นแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ชาวบ้านทั้งหลายก็ตะลึงลานครุ่นคิดว่าท่านเซียนวิเศษหมายความว่าอย่างไร ชายหนุ่มชุดขาวมองดูปฏิกิริยาของทั้งหมด ค้นหาจากความทรงจำ นึกออกว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญในโลกมนุษย์ เขายื่นมือถึงเบื้องหน้าชายชรานั้น ใจกลางฝ่ามือยังจัดวางแผ่นทองหลายสิบแผ่น หากเป็นยามปกติชาวบ้านทั้งหลายเห็นแผ่นทองเหล่านี้คงลิงโลดยินดีจนแทบสิ้นสติไป แต่ยามนั้นพวกเขาเพียงมองดูแวบหนึ่ง จากนั้นกลับไปมองดูชายหนุ่มชุดขาวใหม่ ในสายตาของพวกเขา ชายหนุ่มชุดขาวยังน่าดูกว่าแผ่นทองมากนัก ยังมีพวกเขา ไหนเลยรับแผ่นทองเหล่านี้ได้ เซียนวิเศษยอมรั้งอยู่ถือเป็นบุญวาสนาของพวกเรา ชายชรานั้นกล่าวด้วยความไม่สบายใจว่า แต่ว่าหมู่บ้านเราแร้นแค้นไม่อาจจัดหาสถานที่ให้ท่านเซียนวิเศษ บำเพ็ญเพียร ชายหนุ่มชุดขาวไม่ทราบว่า ในเวลาอันสั้นนี้ชายชรานึกถึงเรื่องราวมากน้อยเท่าใด แต่ว่า เขาไม่ถือสา เพียงทราบว่าอีกฝ่ายตอบรับคำร้องขอของเขาแล้ว เขากวาดตาหน้า ผ่านหน้าชาวบ้านทั้งหลายสุดท้ายหยุดนิ่งอยู่ที่เด็กชายผู้หนึ่ง เด็กชายนั้นมีสีผิวค่อนข้างคล้ำหากแข็งแรงยิ่ง ลักษณะสัตย์ซื่อให้ความรู้สึกใสซื่อแก่ผู้คน ท่านพักอยู่ที่ใด ชายหนุ่มชุดขาวถามเด็กชายนั้น เด็กชายนั้นงงงันวูบ ไม่มีปฏิกิริยาใดจวบกระทั่งบิดาที่ข้างหลังตบศีรษะมันฉาดหนึ่ง เกินว่า ยังไม่รีบนำทางให้กับท่านเซียนวิเศษอีก ชายชรานั้นร้องบอกต่อเด็กชาย ทิศตะวันตกของหมู่บ้านมีตึกหลังหนึ่ง ห้องหับมืดครึ้มอยู่บ้าง เด็กชายนั้นทำตามคำเตือนของบิดาเขาน้อมคำนับต่อชายหนุ่มชุดขาว แล้วเตรียมล่าถอยออกไป ชายหนุ่มชุดขาวพลันถามว่าชื่ออะไร เด็กชายนั้นหยุดเท้าลง กล่าวว่า หลิวเป่าเกิน ชายหนุ่มชุดขาวเงียบงันอีกครู่หนึ่งจึงถามว่าอายุเท่าใด เด็กชายนั้นตอบว่า10 ขวบ ชายหนุ่มชุดขาวกล่าวว่าชื่อเป่าเกินไม่น่าฟัง หลังจากนั้นเรียกว่าสือชุย สือซุย เด็กชายนั้นเรียกว่าหลิวสือซุย พอล่าถอยออกจากตัวตึก หลิวสือซุยก็ถูกคนในหมู่บ้านห้อมล้อมไว้ ชายชรานั้นซักถามว่า ท่านเซียนวิเศษมีคำสั่งใด หลิวสือซุย กล่าวอย่างเสื่องซึมโง่งมว่า มันถามอายุข้าพเจ้า ทั้งยังตั้งชื่อให้กับข้าพเจ้า ชายชรานั้นบังเกิดความตื่นเต้นตระหนก บิดามารดาของเด็กชายยินดียิ่งถูมืออยู่ตลอดเวลา หลิวสือซุยไม่ชมชอบชื่อใหม่นี้ กล่าวด้วยความคับข้องใจอยู่บ้างว่า ไหนเลยมีชื่อประหลาดเช่นนี้ บิดาของมันเงื้อมือหมายตบใส่ พลันนึกถึงท่านเวียนวิเศษในห้องจึงสะกดอดกลั้นไว้ ชายชรานั้นก็สั่งสอนว่า ท่านเซียนวิเศษประทานชื่อให้เป็นบุญวาสนาถึงเพียงไหน ห้ามไม่ให้กล่าวเหลวไหล หลิวสือซุยคำนึงถึงคำพูดในตอนท้ายของชายหนุ่มกล่าวว่า แต่มันบอกว่าตนเองไม่ใช่เซียนวิเศษ ชาวบ้านทั้งหลายสงสัยใจยิ่งครุ่นคิดว่าท่านนั้นไม่ใช่เซียนวิเศษเป็นอะไร และเป็นอะไร ข้าพเจ้าเห็นว่ามันโง่งมอยู่บ้าง หลิวสือซุยบอกกล่าวตามตรงว่ามันยังให้ข้าพเจ้าสอนมัน ชายชรานั้นถามว่าท่านเซียนวิเศษให้เจ้าสอนอะไร หลิวสือซุยกล่าวว่าปูผ้าปูที่นอนพับผ้าห่ม ซักผ้าหุงข้าวผ่าฟืนทำนา ชาวบ้านทั้งหลายตื่นตระหนกยิ่ง ครุ่นคิดว่าแม้แต่เรื่องเหล่านี้ยังทำไม่ได้ หรือว่าคนในห้องไม่ใช่เซียนวิเศษ หากเป็นตัวโง่งมจริงๆ ชายชรานั้นกลับยิ้มออกมากล่าวว่า เซียนวิเศษในเขาเขียวมีเด็กรับใช้ปรนนิบัติ ดื่มอุทก น้ำค้าง รับประทานผลไม้วิเศษ ไหนเลยทำงานเหล่านั้นได้ นับแต่นั้นเซียนวิเศษซึ่งพักอยู่ในบ้านตระกูลหลิว กลายเป็นหัวข้อสนทนาของชาวบ้านทั้งหลาย ชาวบ้านทั้งหลาย ย่อมยอมรับคำกล่าวของชายชรา เชื่อมั่นในศักดิ์ฐานะของเซียนวิเศษ หนึ่งเดียวที่ไม่เข้าใจก็คือ เหตุใดท่านเซียนวิเศษไม่กลับเขาเขียว หากรั้งอยู่ในหมู่บ้านชนบทนี้ ทั้งยังให้เด็กชายตระกูลหลิว ซึ่งสร้างบุญกุศลมา8ชั่วคนสอนเรื่องเหล่านั้นให้กับเขา ไม่เข้าใจว่า เรื่องที่ง่ายดายเช่นนี้ไฉนมีคนทำไม่ได้ คืนนั้น มันเริ่มสอนอีกฝ่ายปูผ้าปูที่นอน เพราะว่าอีกฝ่ายต้องเข้านอน เช้าวันที่สอง มันต้องสอนอีกฝ่ายพับผ้าห่มอย่างไร จากนั้นมันพบว่าอีกฝ่ายไม่เคยกระทำเรื่องเช่นนี้มาก่อน เมื่อมันพบว่าอีกฝ่ายทำอะไรไม่เป็น ต้องตะลึงลานกับที่ เวลาเทน้ำทิ้ง อย่าเทข้าวสารออกมา อย่าได้ผ่าฟืนเล็กเรียวเกินไป ไม่เช่นนั้นจะจุดไฟไม่ติด เกล็ดปลาต้องขอดออก ครีบปลาต้องทิ้งไป ไส้ปลาก็ควักให้หมด ซ้ายมีดหนึ่ง ขวามีดหนึ่ง อย่าตัดให้ขาด จึงจะถักเป็นเสื้อกันฝน นั่นไม่ใช่มันเทศ เป็นผลแตง รีบวางเร็ว ท่านแม่ไม่ชมชอบรับประทาน หลิวซือซุย เคยอ่านจากหนังสือว่ามีคนจำแนกธัญพืชทั้งห้าไม่ได้ แขนขาก็ไม่ยอมกระดิก ยังไม่เชื่อว่าในโลกมีบุคคลเช่นนี้ จวบกระทั่งมันพบกับชายหนุ่มชุดขาว แต่9 วันให้หลัง มันเคลือบแคลงสงสัยความคิดของตนเอง เนื่องเพราะชายหนุ่มชุดขาวเพียงใช้เวลา9 วัน เรียนรู้เรื่องราวที่มันสอนให้ วันที่หนึ่ง ชายหนุ่มชุดขาวเรียนรู้การปูผ้าปูที่นอนกับพับผ้าห่มผ่าฟืนต้มน้ำ วันที่สอง ชายหนุ่มชุดขาว เรียนรู้งานบ้านที่ซับซ้อนกว่านั้น ลานบ้านตระกูลหลิวถูกปัดกวาดสะอาดสะอ้านหน้าต่างเหมือนใหม่ วันที่สาม ชายหนุ่มชุดขาวเริ่มเข้าครัว เพียงมองดูแวบเดียว ก็เรียนรู้วิธีเชือดไก่แล่ปลา แกะต้นหอมปอกกระเทียม วันที่สี่ วันที่ห้า วันที่หก วันที่เก้า อาทิตย์ยังคงลอยขึ้นตามปกติ ชายหนุ่มชุดขาว ตัดโค่นต้นไม้ จัดสร้างเป็นเก้าอี้เอนนอน ฝีมือยังประณีตกว่าช่างจักสานอีก ตอนนี้หญ้าหนวดแมว ที่ชายหนุ่มชุดขาวจัดทำเป็นเสื้อกันฝน สามารถดึงได้ยาว2 เสี้ย แต่ละเส้นหนาบางเท่ากัน ส่วนฟืนที่ผ่าออกมา ยิ่งสวยงามสุดบรรยาย ทั้งที่ตักน้ำลำธารเดียวกัน ข้าวสารชนิดเดียวกัน ผสมมันเทศชนิดเดียวกัน ใช้เตาและหม้อเดียวกัน แต่ข้าวที่ชายหนุ่มหุงออกมายังหอมกว่าข้าวที่หลิวซือซุ่ยเคยรับประทานมา ชายหนุ่มชุดขาวยังก่อกำแพงตึกใหม่ ซ่อมแซมชายคาบ้านใหม่ จนคล้ายกับของใหม่ หลิวซือซุ่ยพบว่าตนเองยากจะเคลือบแคลงสงสัยต่อศักดิ์ฐานะของอีกฝ่าย นอกจากเซียนวิเศษแล้ว ผู้ใดสามารถกระทำเรื่องเช่นนี้ มิหนำซ้ำมันไม่เคยเห็นชายหนุ่มชุดขาวซักเสื้อผ้ามาก่อน มันไม่เข้าใจว่าหลังจากที่ทำงานมากมาย ชุดขาวยังคงขาวสะอาด คล้ายกับข้าวสารพันธุ์ดีที่สุด